ถ้ารู้แบบนี้ก็ไม่ซื้อเองไปเลยอ่ะมาบอกคนอื่นทำไมเอ้าก็บอกคนอื่นไม่ได้บอกมึง8พี่ผมคิดว่า8น่าอยู่ล่างนะครับ8น่าจะมาข้างล่างรอบนี้พอรอบที่แล้วหนอก50เบิ้งสถิติแล้วครับตำไทยนะ8มาดี ถ้า8มา8อยู่ล่าง แต่บนนะ2 3 4ครับถ้าให้ผมเลือกนะมันสูตรมันเข้ามา9รอบแล้วครับถ้าบนอ่ะถามว่ามันจะมาบนมันเด่นตัวไหนบนนะผมมัก4บนนะชอบ4ครับ แต่8ที่ผมวิเคราะห์ให้พี่นะวันนี้บอกแล้วอยู่ข้างล่าง มาได้คือ81 82 83 86 89ถ้าเบิ้ลก็87เอ้ยเบิ้ลก็88ครับแต่85บ่มา8บ่มาครับแต่8นี่ผมว่าถ้า8มา8อยู่ล่างเพราะรอบที่แล้วออก50รอบนี้ต้องมี8จังไหนก็มี8รอบนี้นะ แต่ว่า8น่าจะลงล่างรอบเนี้ย8น่าจะอยู่ข้างล่าง ก่อนที่เลขจะสัญจรที่จังหวัดตราด38เนี่ยเราทั้งใจซื้อไปแล้วครับลอตเตอรี่โอ้หลายใบรอบนี้นะซื้อ38หลาย85นี่ผมเห็นมีเม้นต์หนึ่งนะแม่คนนั้นบอกว่าแม่จองลอตเตอรี่85 50ใบไว้แล้วแม่คืนเขาหมดแล้วดังโพดว่าสั้นดีแล้วครับ ดีแล้วซื้อคืนไปคืนให้เขาให้ผู้อื่นไปซื้อซะ บอกออกดอกเอาไว้รุ่นรางวัลอื่นเลข8558นะอ่ะพร้อมแล้วพิมพ์เขาว่าวันนี้รวยมา จะให้แคปแล้ว เหลืออีกเวลาอีกแค่6นาที แต่บนผมชอบ4ครับ2 3 4นะผมชอบ4บน เด่นมาตัวหนึ่งนะมี3มี4มี5วันนี้เลขแซบซี่โตครับอ่ะพร้อมแล้วพิมพ์เขาว่าวันนี้รวยนะครับพี่ <coughs> เดี๋ยวผมเอาสูตรให้เบิ้งเด้อ เพราะว่าหลายคนถามว่า8อยู่บนอยู่ล่าง8อยู่ล่างพี่ ผมดูสถิติแล้ววันเสาร์ว่า8มาดี8น่าจะอยู่ข้างล่างแต่ว่าบนนี่ผมชอบ4บนผมชอบ4ครับ4แต่ว่า4กับ7เนี่ยแหละ เพราะว่าผมให้8ลองผมให้8ลอง7ใช่ไหม8ลอง7ผมว่าบ่4กับ7เนี่ยอยู่ข้างถึง ลองก็พิจารณาเบิ่งแต่ว่าล่างนี่ผมมัก8ผมมัก8เมื่อกี้เห็นเม่นว่า9สิมาบ่คู่คือกัน8 9อะถ้ามานะ แต่ว่ามันเป็นเลขออกเลขวันโกนด้วยครับ เลขวันโกนเพราะวันที่17นี่มันเป็นวันพระ น่าจะมี8น่าจะมี8แล้วก็ให้อีกตัวหนึ่งที่ผมให้ไปนะระวังไว้ด้วยนะ41 41 พิมพ์ข้อวันนี้รวยมาพี่เดี๋ยวจะให้แคปแล้ว แล้วอันนี้มันแซบจริงนะครับแซบจริงแซบสองเทื่อแล้ว เดี๋ยวผมจะให้แคปเอาไปตัดเอาไปวินเอาเองอันนี้เข้า8/8นะเลขเข้า95นะครับ เข้ามา2รอบแล้วนะ แล้วก็อันนี้วันจันทร์นะครับ ก็เข้า838นะส่วนวันนี้นะครับผมก็ลงให้พี่ไปแล้วหน้าเพจ ก็ลองเอาไปจับ เอาไปตัดเอาเองนะครับ3490พี่ ก็คืออย่างที่ผมบอกสูตรแรกมันจะได้3กับ4สูตรนี้เดินดีมากผมก็เลยใช้สูตรนี้สูตร2จะได้9กับ0นะครับ แต่วันนี้ แซบ4ตัวพี่เอาไปตัดเอาเอง พิมพ์เขาว่าวันนี้รวยมาครับ พี่บ่ต้องไปสนใจอย่างขนมไทยนะผมสิบอกเลยว่าชุดไหนมันเดินดีนะพี่ชุดไหนมันเดินดีชุดไหนมันเดินนะก็ตามชุดนั่นล่ะ บางคนว่าให้หลายตัวก็แล้วแต่เวลาผมเว่าแล้วบ่ฟังเองผมก็อยากบ่อยากสิเว่าแล้วนะครับ ผมสิยายจัดการ ไผปากดีผมสิยายจัดการ เดี๋ยวนี่ ชุดนี้นี่ เห็นบ่ พี่ก็เห็นนี่ว่ามันรอบที่แล้วมันเข้า50ไผตามมาก็สิฮู้แหละว่าสิตามชุดไหนนะรอบนี้ผมว่าชุดนี้เอาพี่ก็พิจารณาเบิ่งว่ามักตัวใดเพราะคนเฮามักบ่คือกันอยู่แล้ว81 86 72 47นี่ผมมัก83นี่กับ75ถ้าพี่ชอบเหมือนผมพี่ก็จัดไปแต่พี่ว่าโอ้บ่มักเลยเลขไม่เองว่าสวยก็แล้วแต่ เพราะว่ารอบที่แล้วก็มีสถิติให้พี่เบิ่งก็ตามนี่ เพราะ ผมรอบผมเฮ็ดมาให้ซ้ำกันแล้ว พิมพ์คำว่าวันนี้รวยมาพี่ผมไม่มีเวลามานั่งไลฟ์แล้วนะรัฐบาลผมก็เลยให้รัฐบาลเลยส่วนอยากได้100เครดิต102เติมอยากได้ตำรา102 บาทพี่ก็ แจ้งแอดมินลิงก์อยู่ข้างล่างว่ามาจากไลฟ์สดมาเองนะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งอย่าเพิ่งรำคาญนะ มีอีกสูตรหนึ่งที่มันเดินดีครับแต่ว่าเลขมันจะไปบนเดี๋ยวผมจะให้พี่ดู อันนี้ก็เข้ามา2รอบแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงให้ <coughs> รอบที่แล้วเลขก็ไปบนครับบางคนชอบสูตรล่างสูตรล่างรอบนี้ได้2กับ4ตาก็ไม่ค่อยเห็นนุ่งเลยเว้ย ไล่โดนก็ ตาไม่ค่อยเห็นครับอีหลี นี่พี่ สูตรเนี้ยหลายๆคนก็ถามหาเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้ อันนี้งวดวันที่1ให้52ใช่ไหมก็ไปเข้าบน แล้วก็ให้รอบนั้นนะครับ งวดวันที่16ก็เข้า26เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรวมให้นี่2รอบแล้วบางคนเขาก็รอสูตรนี้นี่2ให้26รอบนี้ครับได้ตัวไหนบางคนว่ารอบนี้ได้ตัวไหน รอบนี้ได้4คู่เหมือนกันแต่ผมกลัวเลขไปบนมากเลยมันไปบน2รอบแล้วแล้วรอบนี้ผมชอบบน4มันก็จะมีอยู่แค่นี้พี่ ผมชอบบน4 2สูตรเนี้ยบนอ่ะ มันจะเด่น2 3 4ล่างมันจะเด่น2กับ4มันชนกันที่2กับ4พี่พิจารณาเอง ที่ผมบอกไปแล้ว นี่ถ้าใครชอบพี่ก็เก็บพี่ไปพิจารณาเอง มันอาจจะขึ้นบนอีกก็ได้27 28 47 48โอเคเดี๋ยวจะให้แคปตำราวแล้ว ตำราวันนี้ ให้3กับ4ครับ หาก่อนนะ รอไปเลยในกลุ่มละเวลาให้มาดูแล้วไม่มาดู ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลพี่ไม่ต้องซื้อไม่เบิ้ลหรอกมันเบิ้ลไปแล้วอ่ะถ้ามันเบิ้ลก็ตัวใครตัวมันอ่ะแต่ถ้าพี่จะเล่นวันนี้อ่ะ4 4ตัวเดียวนะไม่เพราะว่ามันเบิ้ลแล้วอ่ะมัน ไม่เบิ้ลซ้ำ เอาแคปไปก่อน ไม่เบิ้ลมันเบิ้ลไปแล้วเอาพี่แคปตำราววันนี้ตำราวได้3กับ4นะครับ ฟันไปที่4นะมี36 39 48แล้วก็46วันนี้เลขมักนะครับ43แล้วก็47เม็ดเดียวให้3 4 7เอาพี่ๆแคป ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณ ผมจะบอกพี่นะรอบที่แล้วนะลาวมันจะออก43ก็ได้ เพราะผมเดาแล้วว่ามันต้องออกนามสัตว์ห่านเดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่ดูนามสัตว์ เพราะว่านามสัตว์อะลาวอย่างที่ผมบอกอะเขาจะออกเลขตรงๆบ้านเขาอาจจะมีเลขแค่บนไม่มีล่าง รอบที่แล้วนะคนซื้อ43หลายครับเพราะว่า43นะมันเป็นเลขนำสัตว์ห่านมันบ่ออกมันไปออก83ผมนะมาถูกทางรอบที่แล้วนะผมคิดแล้วว่าต้องจังไหนก็มา43บอยพอคนให้43แล้วก็บอกบัดนี้นะ อ่ะให้แคปเบิ้ง เพราะว่ามีบ้านเรานี่แหละที่ได้บนได้ล่างครับบ้านประเทศเราเนี่ยก็คือนามสัตว์นะที่ผมจะให้พี่ดูเนี่ยมันจ่อแบบตรงๆไม่ได้ต้องกลับแต่เราซื้อหวยนี่ซื้อต้องซื้อหวยซื้อกลับอยู่แล้วคันไผ่บ่ซื้อกลับก็ตับแตก อ่ะนี่ แคปไว้เบิ้ง เห็นไหมนามสัตว์เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูนะรอบที่แล้วมันออกนามสัตว์ห่าน นี่ เห็นไหมรอบที่แล้วนะผมให้43นะ เนี่ยเห็นไหมมันออกห่าน2รอบแล้วนะ03 43แล้วก็83เห็นไหมครับ43มันไม่ออก03นะออกไปก่อนแล้ว43นะรอบที่แล้วผมให้43มันบ่ออกมันออก83แคปไปเบิง ถามว่าเมื่อนี้มักนามสัตว์เอียง จักหลายโพด อ่ะแคป เบิดเวลาแล้วครับเกินมา2 นาที เนี่ย มักเอียงก็แล้วแต่เนาะมักตัวใดนะมันหลายครับ